กิโลเท่าไหร่
50,000
โอ้บีรุดกินสดก็ได้นะอันนี้มันผักยังไง
อันนี้ผักปังลูก
ผัก แดงๆมามักเข้า นอกจากที่มันค่ายซีนป่าแล้วนะอยู่ที่ตลาดเช้าวันเสาร์ ศูนย์การค้าลอยเตียงนครหลวงเวียงจันทน์นี่เพิ่นก็จะมีค่ายพืชผัก จะเป็นผักปลอดสารพิษนะ ละลายเลยนะเดี๋ยวจะพาชมเบิ่งว่าจะมีผักอย่างใดนะ มีหอมลาบ หอมลาบ ผักสลัด อันนี้ผักสลัดนะ อ่อนๆใหม่ๆ เฮ็ดยำนะแซ่บ ขายเป็นกิโลนะ กิโลเท่าไหร่
50,000
กิโลหนึ่ง50,000กีบ จะมีซ่องสนิทนะอยู่นี่ น่าจะคนกันได้นะครับ มีผักกาดผักบง นี่นะผักบง ไปเห็ดครัวผักบงไฟแดงนะ จะแซ่บเลย อันนี้ผักกาดกาดข้าวนะ มีผักกาดฮ่องเต้ ผักกาดซอง ใหม่ๆเลยเนาะผัก
แข็งแห้งหน่อยแม่เนาะ
ผักกาดข้าว ก็มีผู้คนเนาะมา ออกตลาดในมื้อนี้หลายเนาะเพราะเป็นมื้อพักเวียกเนาะวันเสาร์ นี่นะ ถึงว่าตลาดนี้มันก็จะเปิดวันทุกๆวันพุธและวันเสาร์ตอนเช้า แต่ว่าส่วนหลายนี่วันเสาร์เนาะคนจะหลาย แล้วก็อาหารการกินพืชผักนั่นก็หลายคือกันนะ
อ๋อต้มส้มงามต้มส้มงาม
เออฮ่องเต้ กิโลเท่าไหร่เนี่ย
โล30
กิโลหนึ่ง30,000กีบ
งามเด้อ
งามๆใหม่ๆผู้ค่ายก็งาม
เด้อ ไปขอขายนอก
<laughs> เป็นย่องรัดรุดให้มา อ๋อนี่หัววิรุธดีโอ้วิรุธกินสดก็ได้นะหัวนี่นะข้างในอ๋อจะเป็นออกเป็นซี่นะซี่งามๆนะ
เมื่อน้ำเจ้า
ได้พืชผักเลยแต่ว่าสุดยอดนะพืชผักอยู่ที่ตลาดนี่ก็จะเก็บมาใหม่ๆเพิ่นจะมีสมาคมเนาะปลูกอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่เป็นผักปลอดสารพิษ จะไปเก็บจากสวนใหม่ๆแล้วก็มาที่ตลาดนะจะเปิดตอนเช้าเนาะประมาณ 5-6 โมงนะส่วนสาวสวนเพิ่นน่าจะมาแต่ประมาณ4 โมงเนาะเอาพืชผักย่างมาลงอยู่ที่ตลาดนี่
กับมือนี่แหละ
ในห้องเต้
แต่ ปลูกบ่ได้แล้วก็บัดนี้น่ะ
หัววิรุธ
มันบ่แม่น บ่แม่นยามมันหรอ เด้อขีดหนึงเด้อ
วิรุธกิโลถ้าได้นะ
30
กิโลถึง30,000กีบ
พระเจ้าไข่40
กินสดก็ได้นะหัววิรุธ
นี่เอาไปเอา โอ้โหนึงก่อน เก้าอัน
ผักกาดมีหลากหลายนะผักกาดนะที่ผ่าเบอร์นี้น่าจะเป็นมีสี่ห้าชนิดอยู่นะผักกาดหรือว่ากว่านั้นเนาะนี่นะมีหลายอย่างนี่นะที่เห็นนี่นะจะเป็นอีกแบบหนึ่งผักกาดผักกาดซองเลยนะห้องเต้มันก็มีมั่งโมมั่งแต่ซาเลดีนะอันนี้มักอือแต่แซ่บเนาะมักอือเนาะอ้าวกล้วยอันนี้มักม่วงก็เริ่มมีมักม่วงสุกแล้วนะมีสาลีอันนี้สาลีน้ำผึ้ง โอ้นี่มะม่วงบางใหญ่มะม่วงโหลนะประมาณโลโลนะเป็นมะม่วงโหลนะหน่วยบางใหญ่นะหน่วยหนึ่งจะฮอดโลโลปลายอันนี้ก็มะกล้วยโอ้อันนี้มักแตงแตงอ่อนมักบวบสาลีอ่อนจะมีดิบแต่มันจะมีตัวนึ่งนะอันนี้เป็นนึ่งนึ่งสุกแล้วฮะ
เบี้ยเท่าไหร่
เลี้ยง20,000กีบ ดอกกระจอนตาลมแล้วนะ
ได้เท่าไหร่
บนใครต่อได้รุดกูได้จะเบี้ย
เลยว่ามันแก่นะ
มีผักใหม่ๆเนาะข้าวห่ม
ซื้ออย่างเบา
เลย
มาใส่เลยดู
อัน นี้ผักยังไง
อันนี้ผักปังลูก
ผักต่าง
เลย
ไปเฮ็ดยังเฮ็ดได้กินแกงละ
เอาไปแกงไปนั่นได้หมดทุกอย่างอะไรลูก
แกงไปนึ่งไปลวก
อืม
<laughs> ได้ทุกอย่างนะ
ผักบุ้งดิผักบุ้งมันห้าลูกเอ้ยห้ามัดละ20,000
มีมากมีแครอทมักซีดาซีดาก็มีอันนี้แครอทนะแครอทนี่จะมีบางช่วงนะบางช่วงนี่จะบ่สู้มีนะยามนี้จะเป็นน่าจะเป็นยามที่ว่าเพิ่นปลูกได้แล้วจะมีหลายเลยแครอทอู้อันนี้มังแดงๆเนาะมักเข้าอะนะที่ฮู้แม่นบ่มักเข้านะเอาไปนึ่งใส่ข้าวนะจะเป็นสีงามๆ
เอาปอกคุณเสื้อ
ก็จะเป็นพืชผักแบบบ้านๆนะที่ว่าเพิ่นปลูกอยู่ตามสวนเพิ่นก็จะมีพื้นที่ปลูกนะเป็นสมาคมนะที่ว่าไปก่อนหน้านี้นะเป็นกสิกรรมอินทรีย์นะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็จะมีกลุ่มนะมีกลุ่มเป็นสมาคมก็จะมีการไปติดตามนะไปกวดเบิ่ง มีมักบวบ ใหม่ๆนะกล้วย นี่ก็กล้วยน้ำ โอ้สอน
เตแห้งๆเด้อบ่ได้ใส่น้ำเด้อ
ฮ่องเต้ งามๆเลยใหม่ๆหัวบางใหญ่เนาะ นี่นะ นี่สลัด
สลัด
อ่อนๆเลยนะ กาซอง
อย่างซอยบอ
อันนี้หัววิรุธ
หัววิรุธ ถุงหนึ่ง15,000
โลนึง10ท่วง15นี่นะมีผักกาดเนี่ยนะ
มาเอาผักขมซอยผักบงซอยบงแก้วอันนี้นะ
อันนี้ผักบง
บงแก้วบงน้ำ
ลมแห้งนะมันกลาง
แม่เขาปลูกเอา
ต้นลมเว้ย
ถั่วนอง
ธรรมดามันฟังละหันลม
มีมะฮงมะพุก ซีดา แต่ว่าซีดานี่มีหลายเนาะยามนี้
ถามว่าเอาไว้พร้อมก่อนจะไม่แตกอยู่ในกระเป๋า
โอ้นี่ มากันนี่ก็ คมๆเนาะอันนี้ มักละ คมๆ
แซ่บแซ่บ
โอ้นี่ไข่
เอาเจ้าทอน 30ก็ได้
น้ำอ้อยสด
น้ำอ้อยสดสด
โอ้แนวนี้เลยเนาะ
อ้อยสดสดเลยนะ
ป่นบดใส่น้ำก้อน
เอา ปั้นบ่ได้ใส่น้ำก้อนเลย
ปั้นบ่
เอาอีดแล้วก็เข้าซองฟิต เป็นก้อนเลย
อ๋อ นี่นะสูตรใหม่ แซ่บเลย
ขอบใจ
มีมักตอง
ต้นดอกกระจด
กินส้มแล้วตามมักตองแซ่บเลย
20,000
โอเคนะครับที่ว่ามี พืชผักนะปลอดสารพิษนะมีไล่เลยนะอยู่ที่ ตลาดเช้าวันเสาร์ ศูนย์การค้าลายเต็กเนาะอยู่ต่อหน้านี่ มันก็จะมีเดินกว้างๆเลย ก็จะมีผู้คนนะมาออกตลาดตอนเช้านี่ไล่ ถึงว่าอยู่ตอนนั้นก็จะเป็นทางล่างของบิ๊กซี่ ที่เพิ่นห้าก็เปิดขึ้นใหม่ เนาะ ก็เป็นอีกศูนย์การค้าหนึ่งนะที่ใหญ่อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ ก็จะมีเดินจอดรถกว้างๆเลยนะครับสถานที่ สะดวกสบายเนาะอยู่ที่ ศูนย์การค้าลาวเต็กนี่ ตลาดนี้เพิ่นก็มาจัดอยู่นี่ก็ถือว่าอำนวยความสะดวก ให้ หลายๆคนเนาะ มาออกตลาดตอนเช้าเนาะ ส่วนหลายเพิ่นก็จะเอารถใหญ่มา เนาะเพื่อสะดวกสบายในเวลา ซื้ออาหารการกินแล้วก็ จะเอากลับบ้านเนาะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนละก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเมืองมาสนและติดตามมาตลอดและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี